สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดู New komatsu PC 130 รุ่น 10MO สังเกตที่กระบอกนะครับ กระบอกดึงบุ้งกี๋พี่น้อง หรือว่ากระบอกไฮดรอลิกนะ จะเห็นได้ว่าเขากลับด้านพี่น้อง จับตาดูนะครับ โอ้ แล้วก็อาร์มนี่ โอ้ อาร์มยาวครับนะ อาร์มยาวมากครับเนี่ย สดสดร้อนร้อนๆเลยพี่น้อง เหลืองอร่าม หนองโค 103 รุ่น 10MO สังเกตที่กระบอกนะครับ กระบอกปลายอาร์มพี่น้อง จะกลับนะ จะกลับด้านนะครับ เหตุผลก็คือ เวลาทำงานโคลนนะพี่น้องนะโคลนนะครับทำงานโคลน หรือว่าในบ่อกุ้งนี้ครับ หรือว่าในน้ำนะ ซีลกระบอก จะได้ไม่โดนน้ำนะพี่น้องนะครับ เนี่ย ถือว่าวิวัฒนาการว่าเทคโนโลยีสุดยอดเหมือนกันครับ ดูแปลกดีนะแต่ถ้าน้ำลึกๆก็โดนเหมือนกันครับ โอ้ดินสวยมากครับ 13 ตันกับ150 กิโลกรัมครับ น้ำหนักปฏิบัติการ เครื่องยนต์ก็ 4 สูบของมันเร็วแล้วครับนะ SAA CD 95L-1 บุ้งกี 0.63 ลูกบาศก์เมตร 5 ฟัน กระบอกนั้นกลับนะครับนะ กระบอกไฮดรอลิก สังเกตได้นะพี่น้องจับตาดูได้ ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะ <laughs> กล้องหลัง หลอดไฟ LED เครื่องยนต์ก็ Capacity ก็ 97.4 พลังม้าครับ วัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาที ใบ track 70 เซนครับ roller 6 ตัว carrier 1 ตัว กาดข้างละ ตัวครับ เอ๊ะ เดี๋ยวไปดู roller ก่อนเพราะว่าเป็นรถใหม่เนาะ1 2 3 4 5 6เอ๊ะ6หรือ7นะน้องนับเพราะอาจจะเป็นปกติจะ 6 นะ ถ้า LC ก็เป็น 7 ก็ถือว่ารอทีเดียวพี่น้อง โฉมใหม่ หรือว่า ตัวกลับกระบอกนะครับ ดูทรงเขาก่อนโอ้ปุงกีนี่มีเพจนะ มี ISO อย่างดีครับ ผ่าน ISO ทุกอย่าง ประกอบเมืองไทยนะครับ โคมัสึ ก็ดูแลโดยบางกอกโคมัสึเซล <laughs> นิ่งดีครับ เฟรมก็เป็นตัว X ชิ้นส่วนหลักๆก็ มาจาก ญี่ปุ่นแล้วครับ ก็แบรนด์ญี่ปุ่นเนาะ ถือว่า สดมาก โอ้ดินอย่างคืองามเถอะ ออกทรายสายเหลืองครับ ส่องลงไปมี แดดออกจัดวันนี้ เห็นชัดเจนเลยครับ โอ้อากาศร้อนครับพี่น้อง บุรีรัมย์ฝนไม่ค่อยตกครับ ตกแต่ว่าตกไม่แรง รถขุดก็ยังทำงานได้ครับส่วนใหญ่ <laughs> ปุงกีก็จะเชื่อมแนวขวางครับนะ เชื่อมแนวขวางถือว่าพัฒนาขึ้นมาอีกครับ เก่า ดูกระบอกครับนะ อย่างนี้มุดโคลนได้สบายครับนะ <laughs> ใครที่ทำบ่อนะบ่อกุ้งหรือว่า รถขุดที่ลงน้ำนะครับ หรือว่าเล่นโคลน ก็เลือกใช้รุ่นนี้ก็โอเคครับนะ ไม่ใช่ว่าสลับเลยจะได้ครับนะ ต้อง โอ้กระบอกก็เจาะเหมือนกันครับนะ เจาะตรงกระบอกเหมือนกันครับ เพื่อฉีดไฮดรอลิกเข้าไป เดี๋ยวนับหลอดไฟกันพี่น้อง1 2 3 4 5 5ดวงด้วยกันครับ ห้องเก๋งกว้างขวาง มีระบบ safety ครับเวลาเดินหน้าถอยหลังก็จะมีเสียงนะ เดี๋ยวบุกขึ้นไปครับ โอ้ เดินลำบากหน่อยอันนี้ถมบ่อเก่านะครับถมบ่อเก่า ส่วนค่าตัวหรือค่าสินสอดไม่แน่ใจพี่น้อง ก็ลองสอบถามดูครับ เครื่องยนต์ก็ เล็กๆครับนะ Komatsu ก็ถือว่าเป็นรถที่ไม่ใช่รถที่เร็วและรถที่ช้าครับนะเดินสายกลาง เรื่องเอวเรื่องอะไรนี่ทนไหมน้องนะครับ ใช้เป็น10 ปีนั่นแหละ ของแท้ของแท้ โอ้อุ้มดีครับ ต้องไปหาร่มมาหน่อยพี่น้องโอ้อากาศร้อนครับ ยืนตากแดด ไหม้หมดเลย0.63 ก็ถือว่าใหญ่นะครับนะ สำหรับบักเก็ตของเขา <laughs> ดูครับยืดนี่5 ฟัน แล้วก็ปุ้งกีจะมีที่เกาะครับนะ เอาไว้ดึงหรือว่าวางท่อได้ครับนะ ห้องเก๋งก็ดู ใหญ่ดีครับนะ ใหญ่ดี นั่งสะดวกสบายครับนะแอร์เย็น เครื่องเสียงเพราะ ที่วางแก้วที่ชาร์จมือถือมีหมดครับ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck เอาน้องใหม่มาให้ชมที่จริงก็รุ่น 10 ก็ออก MO เนี่ยออกมานานครับแต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นกลับกระบอกครับนะ กระบอกไฮดรอลิก ตรงปลายอาร์มนะ ความเร็วก็ ขึ้นอยู่คนขับแล้วครับนะ ว่าจะฟาดไม่ฟาด ส่งได้เลยครับส่งได้ เครื่องยนต์ก็ เป็น4สูบอยู่แล้วพี่น้องพูดง่ายๆ4สูบคอมเนาะ หรือว่ากึ่งไดเรก จริงก็คอมแล้วนะพูดกันง่ายๆครับนะปัจจุบัน คอมมันเร็วนะเข้ามาเยอะครับ คอมมันเร็วก็ไม่มีอะไรมากมายครับดูแลรักษาก็ใช้เชื้อเพลิงที่สะอาดนะ ที่มาตรฐานนะครับ แค่นั้นเองพี่น้อง ก็ อาจจะเช้าๆอาจจะเดนน้ำออกนะไอ้ปลายถังเชื้อเพลิงครับนะมันจะมีก๊อกอยู่ เช้าก็บิดสักหน่อยครับเพราะว่าน้ำไปอยู่ตรงนั้นแหละ นะครับเพราะว่าถังเชื้อเพลิงเป็นเหล็กเนาะ เวลาทำงานไปก็ อาจจะมีร้อนแล้วเกิดไอน้ำก็นะครับว่า น้ำนี่จะเบากว่าน้ำมันนะ น้ำจะอยู่ข้างล่างนะพี่น้องน้ำมันจะอยู่ข้างบน มันก็ตอนเช้าก็เดนนะครับ บางท่านก็ไม่เดนเป็นเดือนเป็นปีเป็นอาทิตย์ก็ อาจจะ น้ำจะ แต่ปัจจุบันก็มีกรองดักน้ำหลายหลายเยอะครับนะ ที่จริงเชื้อเพลิงก็อาจจะไม่มีน้ำหรอกแต่ว่ามันเกิดขึ้นจากถังน้ำมันครับ อันก็ให้เดนตอนเช้าตอน ช่วงตรงข้างล่างนะครับเดนออกได้ ส่วนการดูแลก็อาจจะระบีนะพี่น้อง อาจจะมีหลักๆส่วนรถใหม่ก็ไม่มีปัญหาครับเรื่องน้ำมันตัวเดินเรื่องหม้อน้ำเรื่องน้ำมันเครื่อง นะครับ น้ำมันโป๊ะสวิงเพราะว่า ทางทีมงาน Komatsu หรือว่าทีมงาน service ก็จะดูแล PM อยู่แล้วครับนะ ทุกๆ500 ชั่วโมงนะครับก็จะ หรือว่าถ้ามีปัญหาถ้าเกิดก็จะมีโชว์ ปัจจุบันก็มีระบบ Comtrack นะระบบ Comtrack หรือว่า GPS นะรู้ว่ารถอยู่ที่ไหนทำงานที่ไหนครับนะ มันก็ รถหายนี่รู้เรื่องเลยพี่น้องนะ ปัจจุบันรถขุดนี่หายากครับนะ สามารถรู้หมดเลย ระบบดาวเทียมครับเอ้า เวลาหมดเวลาพี่น้องกลับกระบอกนะกลับกระบอก กลับกระบอก รุ่นนี้กลับกระบอกก็แปลกดีครับใช้ในโคลนในน้ำ ท่านใดที่ ใช้รถอยู่ใน บ่อกุ้งหรือว่าในเลนเยอะๆก็ เอาไปใช้ได้ครับเอาฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ